เราอยู่ในเกมมือถือแนวแข่งล่าสัตว์นะครับออนไลน์ ตัวเกมจะเป็นการสุ่มผู้เล่นเนาะ ช่วงแรกๆอาจจะเป็นบอทก่อนนะครับ อันนี้คืออีกฝ่ายหนึ่งก่อนใช่ไหม
One shot kill.
มันจะมีจุดตายอยู่สองจุดเนาะ ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวเนี้ย ก็คือตรงหัวนะครับ แล้วก็ตรง หัวใจนะครับ
One shot kill.
ที่มันจะได้แต้มเยอะสุดนะ ต่อไปจะเป็นการล่าหมูป่า คูลดาวเนี่ยนะครับ คูลดาวในการชาร์จเห็นไหม มันค่อนข้างไปไวนะ
One shot kill.
เหมือน เหมือนบังคับให้เราแบบเล็งแล้วก็ต้องรีบยิงนะ
One shot kill.
ต่อไปจะเป็นหมีสีน้ำตาลนะครับ
One shot kill.
เรายิงที่หลังเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบเหมือนกันนะ เราจะเห็นภาพเอ็กซเรย์นะ
One shot kill.
จบเกมเราชนะเนาะ หัว เป๊ะไหม
Perfect kill.
เออ perfect นะครับ สามารถแชทอะไรได้หรือเปล่า ไม่มีปุ่มให้เราแชทเนาะ
One shot kill.
อันนี้จะเป็นแพ็กการเติมเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีให้เราเปิดกล่องด้วยนะ แต่ว่าต้องรอเวลานะครับ อาวุธตอนนี้ก็จะมีตามนี้นะครับ อ๋อ คือต้องสะสมการ์ดนะครับ ถ้าเรามีการ์ดเราก็ได้มาเนาะ แล้วก็กระสุนนะครับ กระสุนเนี่ย อ๋อ มัน damage โบนัสก็แตกต่างกันอยู่นะ แล้วก็มีเข้าคลับนะครับ คล้ายๆกิล เนี่ยพวกปืนพวกอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยเราน่าจะหาได้จากกล่องนะครับ ในการเปิดกล่องนี่แหละ สำหรับสายฟรีเนาะ แต่ก็ต้องรอเวลาหน่อยนะ
One shot kill.
เป้าหมายอยู่ตรงตานะครับ ดูจากภาพสแกนนะ
Perfect kill.
ยิงทีหลังมันก็อาจจะอันนี้หน่อยนะครับ ต่อไปหมูป่า
One shot kill.
เหมือนจะอยู่แถวหน้าผากเนาะ เยื้องไปทางหูทางด้านขวานะครับ
Perfect kill. One shot kill.
นี่คืออยู่ตรงกลางหน้าผากนะครับ แล้วก็บนบนตาซ้ายนิดนึง เยื้องเยื้องนะครับ
Perfect kill.
ก็จะมีเป็นแรงเป็นแรงไปเนาะ เป็นถ้วยรางวัล เหมือนเป็นการตกแต่งบ้านตัวเองนะครับ
One shot kill. One shot kill. Perfect kill. One shot kill. Perfect kill.
ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะตัวเกมก็จะเป็นแนว พี วี พี นะครับ สุ่มออนไลน์ ไม่สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะ ไต่แรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ